สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็
วิถีไทยบ้านครับผมครับ
วันนี้มาเยี่ยมดอนนะครับตามที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ว่าเราจะมากินหมูกระทะกันนะครับกินหมูกระทะที่บ้านของดอนวันนี้ก็ทุ่ม40กว่าแล้วนะครับก็เพิ่งออกไปซื้อนะก็มีไข่เป็นถาดเลยนะครับดอนบอกว่ามาเคลียร์ไข่ให้หมดด้วย
ใช่เพราะว่าคือเนื่องด้วยคือผมกินไม่ทันนะฮะ
กินไม่ทันเนาะ
แล้วมันร้อนอากาศร้อนช่วงนี้
อากาศร้อนมันเสียได้นะมันเสียได้
ก็ เมื่อกี้สองฟองไง
แตกใช่ไหม
โยนไปนู่นละมันเน่า
แต่แรกว่าจะมาเฉาะกินแต่นี่เดินไปนี่ตีกลับเลย
เหม็นไม่น่าหรอกผมหาว่าอะไรมันเหม็นผมนึกว่า
อ๋อ
อะไรเนื้อในตู้เย็นเหม็นแต่นี่คืออยู่นี่นี่เอง หลัง
นะฮะก็แบบธรรมดาเนาะก็ซื้อมา2ชุดชุดละ150บาทนะที่ชุดละ150บาท
นี่
อำเภอผมเนี่ยมีร้านเนื้อย่างประมาณ3ร้านนะครับร้าน3ร้านอยู่ที่อำเภอ2ร้านนะครับในตลาดหนึ่งแล้วก็ตรงปั๊มเอโซเลยปั๊มเอโซมาหน่อยหนึ่งแล้วก็จุดเนี้ยร้านนี้เป็นร้านใกล้บ้านหน่อยอยู่แถวบ้านจานน่ะ
แล้วก็เป็นร้านที่คิดว่าอร่อยที่สุดแล้ว
<laughs> คือผมไปกินประจำ
เนาะถูกปากที่สุดแล้วอะ
ผมก็ไปกินประจำ แต่อีกร้าน ก็มีบุฟเฟ่อยู่มีอีกร้านหนึ่งโอเคอยู่ร้านก่อนอ่ะร้านที่เปิดก่อนเขาเลยเขาทำเป็นชั่งกิโลอ่ะ
ร้านไหน ปิดหรือยัง
ยังไม่ปิด
อยู่ตรงไหนอะ
ก็คนเข้าเยอะอยู่
เหรอ
ร้านใกล้ปั๊มอ่ะคนเข้าเยอะสั่งนั้นจะเป็นเด็กนักเรียนเข้าเยอะอยู่ ว่าเคยไปกินอยู่โอเคเดี๋ยวมาลิ้มก่อนรสชาติ
ลิ้มลองรสชาติดู ก็พอดีซื้อหมูกระทะเป็นชุดนะ
ก็ไม่ว่ากันเนาะกินดึก
ก็คือเราก็คือตอนแรกว่าจะเอาผักในสวนผมนะฮะแต่คือเราซื้อหมูกระทะเป็นชุดเนี่ยเขาจะให้ผักมาด้วย
มันก็มีผักมาให้อยู่แล้ว
ก็เลยไม่ได้กินผักตัวเองเลยฮะ ตอนแรกว่าจะเอาผักสลัดมากินกับหมูกระทะ
ไม่หรอกไอ้ดอนมันไม่เก็บ
คือผมเพิ่งลดผักเสร็จอะแล้วคุณบอกว่า150 บาท นี่คือจะมาเลี้ยงเลย <laughs> ชวนกินหมูกระทะเตรียมเงิน150 บาท
มันเป็นค่าในหน้าไง
<laughs> ไอเราก็อุ้ยนงจะมาเลี้ยงหมูกระทะ ไม่ใช่ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยทุกคนจะได้ดูคุณภาพคลิปของนงเนี่ยภาพจะชัดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้
เนื่องด้วยนงเนี่ยจะซื้อกล้องนะฮะเป็นกล้องแบบเป็นกล้องแบบ action กล้องแบบว่าลุยๆนะครับเป็นกล้องเล็กเหมือนของผมที่ผมใช้อยู่ในช่อง
กล้องเล็กๆ
ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะฮะก็คือเป็น DJI Osmo หลายคนถามว่าใช้กล้องอะไรในการถ่ายคลิปนะฮะกล้องผมจะเป็นในส่วนของกล้องเป็น DJI Osmo Action นะครับซึ่งเป็นกล้องเล็กๆแล้วก็สามารถลุยน้ำลุยโคลนลุยอะไรได้นะครับมันกันน้ำแต่ในช่องนงอ่ะที่ผ่านมาก็คือใช้โทรศัพท์
มือถือแล้วก็มีบางกล้องที่ใช้
มือถือ
DJI ด้วยบางคลิป
เอาของผมไปถ่ายนะครับก็แต่ก็แรกๆก็จะเป็นกล้อง
ใช่ ก่อน
DSLR ที่ผมเอาไปถ่ายให้คุณ
แรกๆช่วงแรกๆเลยแล้วก็จากนั้นผมเป็นมือถือยาว
ช่วงแรกๆไอ้ที่กล้องแบบฟูดฟาดฟูดฟาดฟูดฟาดไอ้นั่นนะฮะก็เป็นกล้องตัวใหญ่นะฮะเป็นแบบ
อืม
กล้องที่ไม่ได้ใช้แล้วทุกวันนี้นะครับก็เลยมาใช้แบบสะดวกสบายเอาแบบง่ายๆนะฮะ
มันเป็นการอัพ ของคุณภาพของช่อง
ใช่
คือผมน่ะผมคิดว่า ผมถ่ายมือถือมาจนแบบโอเคมือถือพาเรามาถึงขนาดนี้โอเคก็ถือว่าแบบ โอ้โหแบบมันทีนี้ก็อยากอัพช่องให้มันชัดขึ้นทีนี้การถ่ายผมอะ บางทีเราจะถ่ายเมนูอาหารอะเราอยากเอียงกล้องไปให้มันได้เลยอะแต่ว่าพอเอามือถือแล้วใช้ไม้กันสั่นอะไรเงี้ยมือถือบางทีรุ่นที่ผมใช้มันกันสั่นไม่ดีด้วยแต่ว่า
อืม อือฮะอือฮะ อืม
ยังดีมากเลยที่พี่ FC สนับสนุน ไม้กันสั่นมาไอ้ตัวนั้นคือช่วยได้เยอะช่วยแบบให้วิดีโอดีขึ้นขยับขึ้นมาอีก
อืม ต้องขอ ขอบคุณพี่เขาเลยนะ
ใช่ครับพี่ FC ก็คือ นานแล้วตั้งแต่ ก็
เอ่ยนามได้ไหมล่ะ
ปีที่แล้วอ่ะ
ชื่ออะไรอะ เอ่ยนามได้ไหม
อันนี้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามว่าเพราะว่าพี่ก็ ถือว่าเป็นการให้เกียรติพี่เขาแล้วกัน
อ่าโอเค
คือการไม่เอ่ยนาม
อืม
คือใครที่จะ FC ที่สนับสนุนอะไรมาผมก็ไม่เอ่ยนามอยู่แล้วก็ตามความสะดวกแล้วกัน
อืม
นะฮะก็บางแล้วก็ ตอนนี้จะอัพช่องตัวนี้กดก็สั่งไปแล้วมือสั่นหมดท่านผู้ชม <laughs> เคยของยังไม่มาเลยมือสั่นแล้วเพราะว่าอะไร
กดสั่งเมื่อกี้เอง
กลัวไม่มีจ่ายตังค์
เหรอ คือ ประเด็นคือกดสั่งแล้วคือในกระเป๋านี้ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีสั่งนะฮะ
เลยสั่นแบบ
จะมาวันไหนจะมีเงินจ่ายเขาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยบอกก็เลย plan ดอนไว้ดอนถ้าแบบเข้ามาแล้วยังไม่มีก็รับผิดชอบก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออเอออคนเดียวอ่ะ
ผมชอบเปิดงานแล้วงานก็จะเสร็จสมบูรณ์ ก็อย่าลืมติดตามชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ผมติดตามผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของช่องตั้งแต่บ้านเลยเนาะ
อืม อืมตั้งแต่ยังบ้านยังเป็นบ้าน้
บานหลังเก่า
ยังเป็นแบบบ้านที่แบบอะไรนะ ที่เป็นกระท่อมแบบเล็กๆเออตัวนั้นนะหลายๆคน FC เก่าๆน่าจะรู้ก็น่าจะเคยเห็น
กระท่อม นั้นก็ไม่ ใช่ ก็ตั้งแต่นอนในบ้านหลังเก่าจนมาทำบ้านหลังใหม่แล้วบ้านเนี่ยผมก็สัญญาไว้ว่าผมจะทำให้เสร็จแน่นอนแล้วตอนนี้บ้านผมก็ทำเสร็จไปแล้ว
อืม
นะฮะอยู่ได้แล้วอาจจะเหลือต่อเติมอะไรอันนั้นแล้วแต่เราจะทำแล้วแต่นี่คือบ้านมีบ้านอยู่เสร็จไปแล้วต่อไปก็คือจะอัพ ความละเอียดของวิดีโอความนิ่งก็คือให้วิดีโอเรานิ่งขึ้นแล้ว ท่านผู้ชมก็จะดูสบายตาขึ้นบางทีเนาะก็คือ แล้วก็เพิ่มคือผมอะตัดต่อไม่เก่งนะแต่ผมก็เลยมาเน้นว่าให้ยังไงก็ให้วิดีโอภาพสวยแล้วก็นิ่งไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ ผมจะถ่ายแนวเขาเรียกว่าอะไร vlog เนี่ย ผมยังไม่รู้จักคำว่า vlog เลย
Vlog
vlog เหรอคืออะไรคือเรื่อยๆเหรอ
ก็เป็นการแบบถือกล้องถ่ายตัวเองก็เดินถ่ายเออเป็นการเดินถ่าย
เดินถ่ายเรื่อยๆใช่ไหมไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายใช่ไหม
อืม
นั่นแหละผมจะเป็นแบบนั้นแล้วก็จะถ่ายแบบผมอยู่ในสวนเนาะก็ผมก็อยากถ่ายทอดบรรยากาศของผมให้มันชัดเจนให้มัน ภาพมันดีขึ้นกว่านี้ก็คืออัพช่องไปอัพ
อืม
เกรดไปนะครับก็รอติดตามชมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสั่งไปแล้วแหละท่านผู้ชมน่าจะคลิปหน้านี่ยังจะไม่ทันนะฮะยังไม่เพราะว่าผมเองถ่ายทุกวันผม
ยังไม่มา อืม
เองจะถ่ายคลิปเกือบทุกวันแล้วลงเกือบทุกวันนะ
อืม
เดี๋ยว
แล้วนี่คือเอ้ยนงเรามาพูดถึงประเด็นว่าเราทำอาชีพฟรีแลนซ์
อ่าฮะ
คือเป็นอาชีพแบบอิสระนะครับอยากทำตอนไหนอยากกินหมูกระทะตอนไหน
อ่า ก็
เราก็ทำได้นะ
กิน
คุณคิดว่าอาชีพนี้คือที่พวกเราทำมา ประมาณปี2ปีแล้วเนี่ย ชีวิตคุณเป็นไงบ้าง
ผมว่านี่แหละที่สิ่งที่ผมต้องการ คือมาแรกๆนะคือมี
คือ
ญาติๆผมพี่ๆผมให้ไปสมัครทำงานที่โรงเรียนอ่ะ
อือฮึ
เข้าใจไหมโรงเรียนก็คือเขารับเป็นผู้ช่วยของผู้ช่วยอะไรอีกทีอ่ะแบบเดินเอกสารอะไรเนี่ยซึ่งเรารู้เราออกมาจาก บริษัทที่เป็นแบบนั้น
ระบบ อือฮะ
เราต้องการอิสระ คือเราออกมาเสร็จเราบอกว่าเรายังยืนยันว่าทางเนี้ยที่เราทำอยู่มันจะดีขึ้นในอนาคตแน่นอนมันจะมีรายได้ให้เราแน่นอนผมไม่ทำเลยผมก็เลยว่า
อืม
จะมีน้องหมู่บ้านคนหนึ่งไหมน้องไงที่ได้ก็เลยบอกมีใครสมัครบ้างก็มีน้องก็เลยเอาให้น้องเนี่ยแหละไปเพราะน้องเขาเป็นผู้หญิงแล้วให้เขาได้ทำงานไป
อืม อ๋อน้อง
เออนี่แหละเออน้องเพื่อนเพื่อนเราอะ
น้องก้อย อ๋อ
เออโอเคให้น้องทำไปอันนั้นอ่ะเราไม่ได้ผมไม่ได้ไปมองไม่อะไรเลยนะใครบอกว่าไม่เสียดายเหรอพี่ก็บอกว่าเนี่ยได้เงินเดือนตั้ง9,000นะ
อืม ใช่ 9,000 โอเคมีสวัสดิการมีอะไรหลายๆอย่างเนาะ
เอ อ เออ แล้วอิสระผม วูบไปแล้วไง
อืมอืมอืม
ความเป็นอิสระเรามันวูบไปเราไม่คิดจะไปใกล้ตรงนั้นเลยไงก็เลยออกมา
เพราะว่าเราลาออกจากที่นู่นคือเราต้องการอิสระ
เราต้องใจมาทำอย่างนี้แล้วเออเรา
อืมอืมใช่
จะ มันต้องมีแนวทางอ่ะดอนถูกไหมเหมือนคุณอ่ะมันมีแนวทางถ้าเราเดินไปทางนี้แล้วทำมันไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่
และอย่างเรามาอยู่บ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปในบ้านที่อาจจะ
ทะเลทลายไป
ทำงานเทเลอะไรอย่างนั้นอ่ะคือ
อืมอืมอืม
ไม่คิดอยากไปอย่างนั้นเลยนะไม่รู้ทำแต่งานอ่ะ
คือผมคิดว่า คือเราออกมาตรงเนี้ยมันเหมือนเรามีงานตลอดเลย
เออ ตลอดใช่ครับ
แต่คือเราจะดีที่ว่าเราจะหยุดทำตอนไหนก็ได้เราจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราเหนื่อยเราอยากกินหมูกระทะเราอยากพักผ่อนเราทำได้
ตอนไหนก็ได้ใช่ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
นี่คือเป็นอาชีพที่เราเป็นแบบฟรีแลนซ์แบบอาชีพอิสระ
ฟรีแลนซ์ อ่าฮะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเป็นแบบอาชีพที่อยู่ในระบบเนี่ยไม่ได้ละ
อืม
คุณทำก็คือคุณต้องทำให้เสร็จอะไรเงี้ยต้องเสร็จวันนี้คุณก็โอทีไป
อืมต้องแบ่งเวลามา อืมฮึ
นะฮะมันก็จะแตกต่างกันซึ่งความอิสระคือพวกผมเนี่ยก็คือสองคนที่ออกมา คือดูเหมือนว่าพวกเราก็อายุก็ยังน้อยไม่ใช่
อ่าฮะ
ว่าเยอะนะประมาณ 30นะฮะ
ใช่ครับ ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเก่าก็แนะนำเป็นปกติเป็นเรื่องของการแนะนำก่อนที่จะออกจากงานว่าเฮ้ยอยู่ก่อนนี่อายุอย่างน้อยนี่คำนี้มันเป็น standard ของคนที่ต้องเจอ
อืม
อายุอย่างน้อยเก็บทำงานเก็บเงินก่อนอะไรเงี้ย
อืม
คือต้องเจอ แต่เรามั่นใจในความตัดสินใจของเราว่าไปแน่นอนแล้วเราจะไม่ทะเลถลายแน่นอนนะเราออกมาเลยแล้วก็มุ่งมาเลยนะฮะ ซึ่งช่วงแรกอาจจะไม่มีรายได้ไม่มีงานแต่มันเป็นช่วงแรกๆถ้าเราเชื่อใจตัวเองอ่า
อาจจะลังเลนะอาจจะแบบ เคว้งหมดเลยอ่ะเออเราว่าเฮ้ยตกลงเราออกมานี่คือเราตัดสินใจถูกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจในสิ่งที่เราแบบออกมาแล้วเราหาอาชีพ
อ่า อ่า อือฮึ
ที่เราตั้งใจอย่างเช่นแบบอาชีพยูทูบเบอร์นะครับอันนี้คือบอกทุกคนนะที่
อือฮึ
หลายๆคนนะครับอาจจะแบบว่างงานนะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องไหนหรือตัวเองทำอะไรอยู่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองถ่ายทอดออกมาเป็นวิดีโอ
อือฮึ
นะครับแล้วก็เอาไปแสดงเอาไปเผยแพร่บนโลกโซเชียลนะครับคือ คือหลายๆคนอาจจะแบบว่ามีอะไรหลายอย่างที่ดีมาก
ชอบลง Facebook เนาะบางทีอะไรจะเปลี่ยนมาลง YouTube ได้ไหมอะไรนะ
ชอบแบบถ่ายรูปลง Facebook อะไรเงี้ย นะครับเป็นภาพนิ่งลองเอาเป็นภาพเคลื่อนไหวดูแล้วก็เอาลงทำเป็นสร้างเป็นอาชีพดูนะครับผมคิดว่าบางครั้งมันไอสิ่งแบบงานอดิเรกของเราเนี่ยสามารถสร้างอาชีพได้ก็เหมือนพวกผมนี่แหละฮะแบบชอบนงชอบโซลาร์เซลล์ผมชอบปลูกผักผมก็ถ่ายทอดออกมาในส่วนของเป็นภาพวิดีโอเผยแพร่ความรู้ไปนะครับก็มันก็เป็นรายได้นะครับถือว่าแบบอาจจะพูดแบบตอนนี้คือพวกผมก็อาจจะเป็นรายได้หลักเลยก็ได้นะครับในการที่ว่าพอเรามาอยู่บ้านแล้วก็เราทำอาชีพยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยก็ เป็นอาชีพที่เลี้ยงพวกเรานะครับแล้วก็ที่นงบอกว่าซื้อกล้อง ก็ได้จากรายได้จาก YouTube นะครับ
มาเป็นการลงทุนไปอีกหมุนเอามาลงทุนก่อนแล้วเราค่อยแบ่งเงินนั้นไปใช้โดยส่วนมากแล้วผมจะเอามาลงทุนก่อนมันเป็นการช่วงการสร้างตัวสร้างช่อง
ใช่ อือฮึ
มีอะไรที่ทำให้ช่องเติบโตได้ไปในทางที่ดีเราก็ลงทุนไปก่อน ส่วนอยู่บ้านนอกเรา เรื่องการกินจริงมันไม่ได้เรื่องใหญ่เลยเนาะ พูดจริงๆนะบ้านนอกเราบางคนถามว่ามาจะกินอะไรวะแต่ว่าคนที่มีครอบครัวโอเคคำนี้ว่ามาจะกินอะไรวะเป็นคำที่หนักสำหรับเขา
มา
ถ้าคุณมีครอบครัวเนาะเพราะว่าต้องเลี้ยงดู
เพราะว่าน้องมีหลายคนเลี้ยงดูต้องรับผิดชอบหลายคน
เลี้ยงดูอันนั้น แต่สำหรับคนโสดใครที่โสดเหมือนผมเนี่ยอย่างดอนก็แล้วแต่ดอนก็ยังไม่แต่งงานอ่ะ
อือฮะก็ยังโสดอยู่
ก็ ให้ทำเหมือนกันให้ทำคล้ายๆกันว่าเราโสดอยู่โอเคเราสามารถทำเหมือนเขาได้ไหมอะไรเงี้ย อีกประเด็นหนึ่ง
ต้องดูตัวเองแหละ
ดูก่อนว่าเราอยู่บ้านนอกหรือเปล่า
อืม
แล้วเรามีงานมีบ้านอยู่ที่นี่หรือเปล่ามีพ่อแม่ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมที่กลับมาคือหลักเลยคือแม่แม่ยังอยู่อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจกลับมาแบบอันดับแรกก็มาก่อน ยังไม่รู้หรอกทำงานอะไรแต่ขอให้มาก่อนเพราะเราตัดสินใจแล้ว
มีหนี้ไหมตอนมา
โอ้ผมก็บอกที่ตอนแรกๆอ่ะ
มี คือมีกันทุกคนนะฮะที่กลับมา
ใช่มีกันที่คน
มีกันทุกคน
มากลับมาบ้านนอกเนี่ยเขาหนี้เยอะกว่าเราอีกนะ
ใช่
คน ญาติเพื่อนๆบ้านก็หนี้ทุกคนนะฮะหนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องหนี้น่ะ ถ้าใครที่อยู่คนเดียวแต่เราให้เปลี่ยนแปลงผมเปลี่ยนแปลงชีวิตผมตั้งแต่ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ คือถ้าผมยังกินยังอะไรอยู่ยังไอ้นี้อยู่ก็คือไม่ได้ก็ตัดได้จากที่นู่นก่อนคือหยุดได้จากที่นู่นแล้ว
อืม
ค่อยก้าวตัวออกมาคือเราทำได้สำเร็จขั้นหนึ่งแล้วเราค่อยออกมาทีนี้เรื่องเนี้ยมันจะช่วยให้เราไม่ทะเลถลายได้เยอะคือไม่เดินออกนอกลู่นอกทางมากนะครับเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแต่เราอาจจะแวะพักนิดหนึ่งก็ได้ค่อยไปต่อเงี้ยจนถึงเป้าหมายเราในแต่ละเป้าหมายเหมือนทำ
อืม คุณ อืม
YouTube จาก100 คนติดตามใช่ไหมเป้าหมายต่อไปคือ 1,000 ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วถ้าเรายังทำไปเรื่อยเป้าหมายต่อไปคือ 10,000 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะมัน
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันมีเป้าหมายอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่เลยเนาะมัวแต่โม้
คือ งานทุกงานคือมันต้องมีอุปสรรคนะครับมันไม่ได้แบบสวยหรูตลอดพวกผมเนี่ยคือ
ใช่เกษตรไม่ใช่สวยหรูนะ
บางครั้งพวกผมถ่ายทอดออกไปมันดูเหมือนสวยหรูแต่คือเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่มันแย่อะไรที่มันเหนื่อยอะไรที่มันท้อมันก็ต้องมีทุกคนนะครับ
แต่ว่าฉากหลังเนี่ย การ นะฮะ ใช่ครับ
แค่คือเราจะมองข้ามมันยังไงเราจะทำกับสิ่งปัญหาของเราเนี่ยจะทำให้เกิดแบบจะแก้ไขมันยังไงนะครับก็แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยคือผมอยากให้หลายๆคนที่ดูพวกเราเนี่ยคืออยากให้ไปดูตัวเองด้วยนะครับอย่าเพิ่งแบบว่าเอ้ยเห็นพวกเรามาทำอย่างนี้ก็
ใช่ ก็ตัดสินใจวูบวับเลยอะไรเงี้ย
ก้าวกระโดดตัดสินใจปุ๊บปั๊บเนี่ยคือบางคนมีภาระมีปัจจัยที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นพวกเรามีที่อะไรที่มันมีที่รองรับพวกเราอยู่นะครับแต่บางคนคือไม่มีนะครับต้องมาหาสรรหาอะไรเงี้ยมันจะสร้างความลำบากสร้างความ
หนัก
ภาระให้กับตัวเองนะครับบางคนคืออาจจะอยู่ในตัวเมืองก็สามารถที่จะทำให้เป็นแบบ เรียกว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นแบบไม่ต้องมาทำเหมือนพวกเราก็ได้
ไม่ต้องมาทำเหมือนกันใช่
นะครับหรืองานประจำก็ยังทำสามารถทำให้เหมือนพวกเราหรือทำให้มีความสุขได้อย่างเช่นปลูกผักก็เลิกงานมาก็มาปลูกผักเล็กๆลงกระถางลงอะไรเงี้ยนะครับ
ปลูก ลงกระถางในตัวเมืองเนาะถ้าพื้นที่เล็กมีอยู่
ใช่แล้วก็เป็นสร้างความสุข
มีหลายคอมเมนต์เลยไอ้คอมเมนต์แบบเนี้ยบอกว่าผมอยากทำมากแต่ผมไม่มีที่เลย
อืม
คือผมคิดว่าการบางทีการมีที่เยอะๆไม่ใช่ อาจจะไม่เราอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าในภาพโดยส่วนมากแล้วบางทีในภาพที่โชว์ตามโซเชียลแบบโอ้โหมีกระท่อมมีผักอะไรเงี้ยกว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้นโอ้มัน่มีการเดินทางมาเท่าไหร่แต่ทีนี้เหมือนที่ดอนบอก
ใช กว่าจะทำ ครับก็
ทำปัจจุบันเราที่เป็นเนี่ยเรามองเราว่า ถ้าเราไม่มีที่เลยแต่เราทำงานอยู่ห้องสี่เหลี่ยม <coughs> รับเงินเดือนแล้วมีค่าเช่าบ้านค่าเช่ารถอะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนปัจจุบันนั้นได้ไหม อันนี้เปลี่ยนในสิ่งที่เราทำแบบถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงขึ้นจากเดิมเราต้องเปลี่ยนปัจจุบัน ตัดเล็กๆออกอันไหนที่ตัดได้ถ้าคุณมีแฟนที่จะต้องส่งรถฮะไม่ใช่คุณที่กำลังจะทำอยู่คือ
ก็เลิกกับแฟน ก็เลิกกับแฟน อ๋ออ๋อ
ก็คืออย่างเช่นมีแฟนมีรถมีบ้านเนี่ยคือสไตล์แบบนี้ถ้าวัยรุ่นในที่ผมเจออะไรเงี้ย
<laughs> อ่ะต่อ อืมอืม
คือถ้ามันหนักเกินไปอ่ะเราตัดสักอย่างอะไรที่แบบมันไม่จำเป็นต่อเราอะไรเงี้ยต่อสองเราก็ตัดออกก็ลองดูฮะแล้วก็ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนในปัจจุบันฮะ แล้วถ้าทำอย่างนั้นมาก็ ให้ทำมาเรื่อยๆแล้วก็อนาคตมันก็จะเปลี่ยนมากขึ้นนะฮะจากเปลี่ยนน้อยๆเหมือนที่ผมเคยบอกว่า เลื่อนนาฬิกาปลุกนะฮะจากปลุกเป็น6 โมงให้เป็นตี 5:30อะไรเงี้ยแล้วเราก็ มันเปลี่ยนแล้วนะ
อืม
เชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เคยตื่น6 โมงมาตื่นตี 5:30เราก็มีเวลาเพิ่มขึ้นถูกไหมอย่างเงี้ยืฮะอาจจะตื่นเลทนิดนึงแต่ก็มีเวลาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เหรอ อ ม นึกว่าปวดฉี่อั้นไม่ได้
ลอง ทุกวันนะผมตี 3
เราต้องอั้นเอาไว้รอตื่นทีเดียว
ต้มแชทแมน
โอเค ครับวันนี้ก็เป็นการกินหมูกระทะที่สวนผักนะครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบ
อ่ะกินหวานแล้วนะ ส่วนฝั่งอะไรวะบ้านดอน
อ๋อบ้านดอนนั่นแหละ
อันนี้คนที่นั่งอยู่ก็คือรัก
เป็นน้องนักนะครับที่เป็น
น้องรักก็เป็นญาติของดอนอยู่แล้วทำงานร่วมกับดอนใครที่ติดตามช่องดอนก็จะเห็นบ่อยๆ
อ่า กระเดานี้วันนี้เราจะมาสอนภาษาเขมรสักหนึ่งคำให้กับท่านผู้ชม
เมนบ้านเราเนาะ
เราจะ สอนคำว่าอะไรดีตอนนี้เราจะกำลังกินหมูกระทะ เดี๋ยวให้คุณพูดภาษาเขมรเดี๋ยวผมจะพูดเป็นไทยให้คุณพูด
ร้อนแล้วกัน กระเดานี้
เดี๋ยวให้ผม
อะไร
กระเดานี้ โอเคผมจะแปลให้
เออ
ร้อนร้อนจัง
เออ
ผมกำลังจะพูดว่าร้อนนี้
<laughs> เฮ้ย
ร้อนจังร้อนจังร้อนจัง
เออ ซีไซ
ซีไซก็แปลว่ากินเนื้อ
นี่ลวก
นี่ผัก
อันนี้ลูกชิ้น
อันนี้ลูกชิ้นเดี๋ยวไม่ใช่
มั่ว
นี่ลูกชิ้น
ปวง
ไข่
โคก
โคก
สังเกตไหมครับถ้าแบบบางคำศัพท์เป็นไทยเลยนะแต่ว่าจะออกเสียงสามัญโคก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 ของเรานี่จะโคก
โคก
โคกธรรมะคือไม่มี
เสียงต่ำๆนะเสียงต่ำ
สูงใช่นะ จานก็จาน
จาน
ตึงกีบ
ตะเกียบ
จะแก่
มา
ดอน
ดอน มาดอน และมานง โอเคนะวันนี้ก็ หอมปากหอมคอสำหรับ
เดี๋ยวได้อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวลาท่านผู้ชมแล้วนะ
โอเค
โอเคนะท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็พาบรรยากาศมาฝากนะครับตามที่เคยบอกจะไปกินเนื้อย่างกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง2ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เหมือนเป็นผู้สนับสนุนในการทำคลิปต่อไปนะครับทางผมถ้ามีไอเดียเกี่ยวกับการออนไลน์เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยซึ่ง ผมเนี่ยกับดอนเคยคุยเรื่องการแพ็คของ
อืม
แพ็คผลิตภัณฑ์ให้มันเล็กลงจากที่เราเคยขายแบบเอาไปขายเป็นรถเป็นใหญ่เอามาแพ็คเล็กๆแล้วขายออนไลน์ดูซิอะไรเงี้ย
อืม
นะครับก็ตอนนี้ผมทำแบรนด์อยู่ผมให้ หลวงพี่ช่วยทำแบรนด์อยู่ก็เป็นแบรนด์บ้านหลังน้อยอ่ะกำลังออกแบบหลวงพี่
ลงที่ไหน
พมหา หลวงพี่นิดไง
อ๋อ
ให้ออกแบบดู
อ๋อโลโก้
โลโก้แล้วมาแปะในผลิตภัณฑ์เราถ้ามีอ่ะก็คือทำโลโก้ก่อนยังไม่มีอะไรหรอกนะ
อ่าฮะ อืมอื
<laughs> อาจจะมาแปะในรูปไข่ตรงนี้เลยก็ได้บ้านหลังน้อยเนี่ยแปะตรงนี้เลยขายเป็นฟองไปเลยอย่างเงี้ย
ม อืม ฟองละกี่บาท10 บาท
4 บาทฟอง <laughs> โอเคท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย